โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox แบบ Blox Fruits นะครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่อาร์มันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมในเว็บไก่ตันช็อปนะครับผมซึ่งเป็นโค้ดล่าสุดนะครับที่พี่จะมาแจกให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ถึงคลิปนี้ ร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้อีกนะครับทุกวันเลยก็นะครับโค้ดที่พี่จะแจกนะครับผมในคลิปนี้นะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์นะครับใครที่ใส่ได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่นะจะมาซื้อ ไอ ดี ให้ดูนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ทันโค้ดนะครับผมนี่นะครับง่ายๆนะครับวิธีการเติมเงินนะให้ทุกคนกดเติมเงินได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับให้ทุกคนเอาลิงก์ซองของขวัญมาวางได้เลยนะครับผมก็นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะซื้อเป็นไก่ตันเผ่าเงือก วี สี่ tier สิบแจกคนดูดีกว่านะครับนี่กดเข้ามานะครับแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับผมราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมกดสั่งซื้อแล้วก็กดตกลงไปรับ ไอ ดี กันได้เลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะครับกดโอเคไปเลยนี่นะครับผมดูครับก็จะเป็นรหัสนะครับผมที่เราสุ่มได้นะครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูกันใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าว่าจะได้เป็นเผ่าเงือก วี สี่ tier สิบจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับไปดูกันเลยโอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผมที่เราสุ่มได้จากร้านไก่ตันช็อปนั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่นะครับก็จะได้เป็นเอ่อไก่ตันเผ่า shark วี สี่ แบบที่เราซื้อนะครับผมนี่ทุกคนครับเป็นเผ่า shark วี สี่ ที่เอ่อ tier สิบในราคาที่แบบโคตรถูกนะครับผม เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับลิงก์เว็บก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมไก่ตันช็อป ออนไลน์นะครับสามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าใน ไอ ดี มีอะไรกันบ้างนะครับนี่อันดับแรกนะครับผมในไอเทมนะครับนี่นะครับจะเป็นเอ่อดาบคู่โอเด้งนะครับผมตึงๆเลยนะครับพร้อมเล่นพร้อม พี วี พี แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Dark Blade นะครับผมแล้วก็เคียวนะครับผมฮาโลวีนนะครับผมแล้วก็เอ่อสามดาบทู triple คาตานะนั่นเองนะครับผมของก็จะแน่นๆตึงๆอย่างนี้นะครับกีตาร์บลูก็มีนะครับผมผ้าคลุมก็มีนะครับผมตึงๆเลยนะครับนี่จะใส่ให้ด้วยนะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมส่วนผลปีศาจนะครับผมจะสุ่มไปให้ในตัวนะครับแล้วแต่ดวงของของคนดูนะครับว่าดวงดีแค่ไหนก็จะได้ผลตามนั้นนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเงินเขียวจะได้มาทั้งหมดสามล้านสี่แสนนะครับแล้วก็เงินม่วง เจ็ดพันแปดร้อย นะครับเงินเบลีนั่นเองนะครับอ่าเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับผมไม่ใช่เลเวล max นะครับผมมันเป็นการสุ่มนะครับผมบางคนก็ได้ไก่ตันแบบเลเวลตันนะครับผมโอเคจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใน ไอ ดี นะครับแล้วก็ผลเอ่อจะเป็นผลพระถาวรนะครับผมซึ่งพี่ไม่ได้ไปกดให้ดูนะครับแต่ว่าพี่ไปดูมาแล้วนะครับมันเป็นผลพระถาวรนะครับผมแล้วก็หมัด God Human นะครับผม mastery ตันหกร้อยแบบนี้นะครับผมน้องๆครับนี่นะครับแบบนี้เลยนี่นะครับผมโหดมากๆนะครับแล้วก็นี่นะครับผมดาบคู่โอเด้ง mastery ตันแบบนี้นะครับผมดูครับก็นะครับลิงก์เว็บนะครับผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับน้องคนไหนนะครับผมที่อยากไปจัดนะครับผมไก่ตันช็อปฝากร้านไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม